สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพิเชษฐ์ ชาติสงฆ์นะครับ หนุ่มนาแสนสุขนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นรอบที่จะมานาแสนสุขวันนี้นะครับ ก็ มีภารกิจนะครับ วันนี้ก็คือ หนึ่งก็มาปลูกมะนาวนะครับ มะนาวประมาณยี่สิบต้น ฝรั่งก็ประมาณสักยี่สิบต้นนะครับ ก็ เป็นในรอบของอาทิตย์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปลากันก่อนปลาสระใหญ่ นะครับ ปลาสระนี้เป็นปลาสระใหญ่นะครับมาดูกันครับ โอ้เยอะ นี่มาดูครับ ดูครับ โอ้ยเพื่อนๆเรามาเต็มเลย นะครับดูเพื่อนๆปลาเรา นะครับเห็นไหมฮะ ดูครับเพื่อนๆเราเต็มเลย โอ้โหดูเขา ดูเข้ามาครับโอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ครับปลาไซส์นี้กำลังที่นาแสนสุขดูครับดูครับเขา เขานึกว่าเราเอาอาหารมาให้เขา อยู่นี่ประมาณห้าพันกว่าตัวนะครับ ตรงสระห้าพันกว่าตัว ดูลูกๆ <laughs> เห็นไหมฮะ ลูกๆ มาเพียบเลย ดูเข้ามาครับ ดูเข้ามากันเต็มเลย นี่ฮะสระใหญ่ขนาดนี้นะฮะเลี้ยงไว้ประมาณห้าพันกว่าตัว ครับโอเคครับก็ตามมาครับเดี๋ยวพาไปดู อ่า โอ้โห เราก็จะขึ้นสะพาน น้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนครัวเล็กๆนะครับ ครับมาครับ วันนี้ก็มาปลูกมะนาวกัน ว้ายเหนื่อยวันนี้เหนื่อย อันนี้ก็จะมีทั้ง อันนี้มีตะไคร้นะครับมีดอกแค นะครับมี ไผ่ อันนี้มีปลูกต้นหูกวาง นู่นฮะ ฝั่งนู้นนะครับปลูกมะนาว คุณแม่อยู่ฝั่งนู้นปลูกมะนาวยี่สิบต้น เหนื่อย ครับโอเคครับก็ อ่าพามาดู แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ